มอนทรัมตื่นเช้ามาเพื่อก,กันนี้เลยผมนี่คือยังเป่าไม่เสร็จเลยรีบมาดูก่อนเลยอละเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยก่อนจะเริ่มกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะทุกคนดูกันทางช่องทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นท a อกท a อกหรือว่าเยอเทิบหรือว่า a c e b o o k นะคะก็กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะไปเริ่มเริ่มเริ่มตื่นเต้นอะ่ะ ถนนนี้ชัดเลยใชะที่ L A แบบดูออกชัดมาก pretty, pretty. เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขามีศั์ภาษาอังกฤษไหมอะโอเคมีศัภ์ภาษาอังกฤษด้วยอืมตอนแรกมาคือแบบคือเป็นจอยเป็นจอยยังไม่รู้หรอกเราว่าอะไรนะคะเดี๋ยวไว้เราเข้าไปแกะเนื้อเพลงอีกทีแต่แบบเป็นจอยเป็นจอยเป็นมาใจมา you Like commas <C> My closet pajamas from the coal plant Daytime videos of my Quick switch jet a fit for the night Driving through the lane we'll be twenty minutes late because we had to do an in our drive by not that my mind คืออะไรใหม่ๆอีซ e ับที่ขึ้นภาษาอังกฤษใน MV ไม่ตรงมันเป็นซับมัวที่เจ n เนอเรตเองเดี๋ยวคิดว่าอีสักพักหนึ่งน,น่าจะตรงน่าจะมีคนมาใส่ตอนนี้มันแบบ m อมันเพิ่งอ,ออกแต่เป็นใหม่ๆเป็นๆเ,เ,เ,เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเป็นโฟล์ใหม่ๆที่ไม่ค่อยได,ได้ได้ได้ยินในความเจนนี่อุ๊ยรู้สึกมีมี personality ดูรู้สึกมีความสนุก Look at them bodies on the run inside glowing like, the sun sounds. It's gonna feel it's like sick day. List that pretty girl, mind to this that flying. She just touched on an old way. Pretty girls don't do drama us be one, it'll be depending on the day. Yeah, who hook ไม่รู้ว่าร้องอะไรตอนนี้ยังไม่รู้แต่ว่าติดหูแล้วรู้สึกมันแบบไม่เร็วเกินไม่ช้าเกินมันเจังหวะมันชัดอะจังหวะมันชัดอะคือช,ช,ชนี่ก็คือแบบสะบัดหัวตามได้ <laughs> <c oughs> แก่สินท่อนหกที่เต้นคือดีอะวายด์ดีจังเลยอะฮัลโหลเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูตอนที่เต้นอีกทีได้ปะ To drum unless we won, it'll be depending on a day. Pretty girl speaking the defend, I know I'm a defender never let it catch no stray. This that pretty girl man, she's that stun, i make you wanna swing both ways. แบบเอ้ยแลสไตล์ลิ่งดีจนดีจังผมบอลชุดน,น้ำตาลทีมแดนเซอร์ข้างหลังก็ดูไม่โดดกันคือเป็นทีมเป็นทีมฝรั่งแหละแต่ก็คือแบบเอเนอร์จีเท่าๆกันไม่ได้มีใครโดดมากกว่าใครดีจน ผมดำหน้ามานี่น่ารักอะไม่ค่อยเห็นชีแบบลุกนี้นี่ไม่ได้เป็นบิงนะอาจจะเห็นบ้างตามข่าวแต่คือแบบอาจจะไม่ได้มีความรู้พื้นฐานได้เห็นชีแบบในทุกลุกขนาดนั้นแต่ลุกนี้น่ารักอะ old, like, like กระโปรงด้วว่าที่คาดผมสั้นที่สุด <laughs> มันเป็นยัว่วว่ะมันมีไฟมันมีโยกมันมีหันหลังมันมีดีดมีเด้งมีโดดมมันมันมันม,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 มันมีเรื่องมันมีเรื่อง ลูกนี้ที่เป็นผมยาวแล้วก็หยิกๆอะคือดีมากผมยาวมากอยากให้ฟูกว่านี้อยากให้แบบหม่ม <laughs> ไม่ต้องอยู่บนหัวเป็นผมองเดียวเป็นหม่มเป็นปาหม่ม สุดทรงองเอลเนาะจิดจิดจิดอืมก็จิว๋วเหลียวเห็นแหละอิส,สาตอนน่อดิจิทัล <laughs> เป็นแม่หมูอยู่ <laughs> สั้นได้อีกไหมกางเกงอ่ะเอ็นดูเถอ คือตั้งแต่ฟังทีเซอร์ตั้งแต่ฟังแบบเพลงแบบเหมือนเป็นสิปเป็ตที่เขาปล่อยออกมารู้เลยว่าตินหูแน่นอนมันแบบมันแคชชี่มากไม่รู้หรอกว่าลองว่าอะไรแต่แบบจังหวะมันมันชัดมันชัดมันชัดมันติดหูแล้วก็รู้สึกว่าก็เลยคาดหวังไปเลยว่าเพลงมันจะแบบมันจะต้องแบบแส็บเสบซาซาแล้วก็เป็นไปตามนั้นแต่มันจะเป็นความแบบไม่ได้ซาดเซจนแต่มันจะเป็นความที่แบบซาแบบรุบคุณหนูกักกัน หน้าหยีอะไรอ่เงี้ยซึ่งก็เป็นความเป็นความเจนนี่เลยเป็นความตัวเขาเลยแล้วก็ไม่ผิดหวงัง m o m v คือน่ารักรู้สึกว่ามีหลายลงหลายลูกให้เราได้ว่าแบบอุ๊ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักเหมือนรอเราตอนเด็กๆกอเราเราดูแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่เราก็ฉันจอมเป็นคนนี้ฉันจอมเป็นสีนี้อันนี้ฉันก็ๆๆได้จองไปแล้วหลายลูกเลยนะคะแล้วถ้าเต้นน,าน่ารักรูก้สึกว่าถ้าเต้นมันมีความแบบแดะแดเพลงนี้มันเป็นเพลงของความแดะแด่ถ้าแบบฟังข้าวเขาว่าจะพูดแบบประมาณว่าคนสวยเขาทําอย่างงั้นกันเขาทําอย่างนี้กันนะคนสวย เด็เดอย่างนี้อะไรเงี้ยเออแล้วก็พูดแบบประมาณว่าฉันแบบไปแฮงเอากับเพื่อนฉันมีความสุขในชีวิตอะไรเงี้ยเป็นเพลงของคนแดงแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องถูกถูกถูกํำถึงถูกต้องกับไวด์ที่ฉันมากคือทุกวันของดิฉันดิฉันชอบฟังเพลงที่แด่แด่ที่สร้าง energy ว่าแบบเออถ้าเราอยากเลดเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ดิฉันรู้สึกว่าไวด์ของ m v มันจะมีความแบบมวลมวล LA หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แตกต่างดีปกติเวลาเราเห็นแบ็คพิงเวลาอยู่กับค่าย YG มันก็จะ เป็นเป็นอีกภาพหนึง่งเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอยู่ในสตูอยู่ในอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบโลเคชันจริงแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็มีความแบบได้แด่มากขึ้นมีความโตน่าจะแบบใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้นพอเป็นแบบโซโล่เองภายใต้ค่ายตัวเองแล้วมันก็เขาก็เจนนี่ก็มีความแบบใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้นแต่ไม่ได้รู้จักเขานะนะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนยังไงแต่รู้สึกว่ามันเข้ามากขึ้นรู้สึกว่าเออเนี่ยเจนนี่ตัวจริงน่าจะเป็นประมาณนี้แหละมัง้งแบบในฐานะที่เราไม่ได้เป็นบิงแล้วนะเรา,เรา าน่าจะเป็นคนสไตล์ประมาณเนี้ยแบบน่ารักน่ารักแต่ก็แบบซ่าๆหน่อยหน่อยดูหน้าหยิกหน่อยหน่อย,ย,ยดูแบบจะหมั่นใส้ก็เหมั่นใส่ไม่ได้หรอกก็ยังเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยฟิลมีความเป็นลูกคุณหนูแต่ก็เป็นลูกคุณหนูที่แบบตัวซ่าๆยังไงอ่ะแม่ก็ทําเพลงนี้ออกมาแล้วถูกใจป๋หล่ะแม่อะไรอย่างเงี้ยชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบอะแม่อะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นรู้สึกว่าการที่แบบเผยผิวนิดหน่อยมันเอ็นดูมันน่าเอน็นดูมันไม่ได้มันไม่ได้ดูแบบโป๊ซะจนอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่กางเกงขาสั้นห็นแก้มก แต่ว่ามันก็ดูแบบมันมันให้บริบทของความที่แบบก็ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยนี่จะเรียบร้อยอะไรทําไมขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แบบมาแบบ,แบ,บอะหล่มช่างเออชอบรู้สึกว่าได้เห็นมุมใหม่ๆของเจนนี่เดี๋ยวดิวฉันจะต้องกลับไปย้อนดูอีกหลายๆรอบรู้สึกว่า MV ม,ม,มีอะไรให้ดูเยอะดีไม่ว่าจะเป็นแบบสไตลิ่งโลเคชันพอเพิพพ่มทีมของที่ยาันม,มีอะไรให้ดูเยอะดีเดี๋ยวดิฉันจะกลับไปดูอีกหลายๆรอบนะคะแล้วก็ใครอยากให้ดิฉันทําแปลนะคะกดไลค์วิดีโอนี้คอมเมนต์บอกมา เลยนะคะกดไลค์ like กันเยอะๆขอไม่เยอะขอสักนิดเดียวพอ20,000ไลค์น like ใน y o u t u b e ขอ2 0 0 0 0นไลค์ใน YouTube นะคะแปลเพลงมันตรามาเลยแน่นอนใครอยากรู้ว่ามันตราแปลว่าอะไรร้องเกี่ยวกับอะไรที่แน่ๆนะคะมันทเรก็คือปากกระเบนนะคะไม่ใช่ <laughs> แก้ฉ yes. like right? like right <laughs> well. ันปล่อยเฟกนิวแล้วเดี๋ยวคนเอาไปพูดว่าเพลงเจนนี่ไปเกี่ยวกับปากระเบนไม่ใช่นะคะมันตรากับมันทรนี่คนละเรื่องคนละคำคนละสปีชีคนละอารีกันเลยนะคะก็ถ้าใครอยากรู้ทำแปรเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของพี่ตาว่ามันจะออกมาแบบแซบซ่าน่ารักน่าหยิกขนาดไหนก็ขอสองหมืนไลค์อยากให้ถึงสองหมืนไลค์นะถ้าสองหมื่นไลค์ปุ๊บปล่อยเลย ยังลองไม่ได้นะแต่กคำนองมันเข้าหูหละเทอมน่ารักมันนายกม,มากเอาไปเปิดในบาร์ก็น่ารักเปิดในผับหน่อยหน่อยกัน